ดูนะครับดูนะครับเข้าใจผิดแล้วนะครับ ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนะครับ พระเพิ่งมีอายุ100สำริดอายุ100ปีนะครับ อายุ100ปีนะครับลง100กว่าปีนะครับ จะมีสนิม องค์พระดำเขอะ บุบ ยุบสลาย ทั้งดำทั้งเขียวได้ไงครับ ถ้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปีนี้นะครับ พระนะครับเป็นสนิมดำสนิมแดงเกลื่อนนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อายุ100ปีนะครับ ตอนนี้นะครับ พระเนี่ยน้ำหนักลดลงปีละ 0.04 กรัมนะครับ สังกะสีนะครับเอาไปไว้ในตู้เซฟนะครับก็ผุครับก็พังครับ ทองแดงผสมสังกะสีนะครับ ที่ผมบอกว่านะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้านะครับของแท้นะครับ จะเป็นเนื้อทองเหลืองได้ยังไงครับ สังกะสีนะครับเอาไปไว้ในตู้เซฟก็ผุครับ นะครับ เอาไปไว้ไหนก็ผุครับทองเหลืองมันไม่บริสุทธิ์นะครับสังกะสีนะครับ เก็บไว้ในตู้เซฟ นิรภัยอย่างที่ ไม่ต้องให้มีอากาศฝุ่นเข้านะครับ มันก็ระเหยมันก็ สูญหายไปเองนะครับสังกะสีนะครับแร่ธาตุสังกะสีนะครับมันไม่ใช่ธาตุบริสุทธิ์นะครับ มันถ้าเป็นทองแดงเนี่ย บริสุทธิ์ได้นะครับบริสุทธิ์ไม่หายนะครับเงินบริสุทธิ์ไม่หายทองคำบริสุทธิ์ไม่หายนะครับ หรือเป็นนิกเกิลบริสุทธิ์หรือเป็น นะครับ เป็นแร่เหล็กนะครับเหล็กกล้าเหล็กบริสุทธิ์นะครับ แต่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นทองเหลืองอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อายุ100ปีก็ลดลงมานะครับปีละ น้ำหนักลดอยู่แล้วนะครับ 0.04 กรัมนะครับ คูณ100ดูสิครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับองค์พระเนี่ย น้ำหนักลดลงแล้วตอนนี้นะครับ4 กรัมนะครับอย่างต่ำ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแสดงว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ พออายุนะครับ300ปี